สวัสดีค่ะ วันนี้ Vogue Spy Studio จะมานำเสนอเทรนด์หน้าร้อนที่กำลังมาแรงมากตอนนี้ นั่นก็คือเทรนด์ที่ได้inspiration มาจากดนตรี หรือว่าแฟชั่นในยุค 90 และชิ้นแรกที่เราจะพูดถึงนะคะก็คือ Boyfriend Jeans ค่ะ ซึ่งก็คือกางเกงยีนของผู้ชายเนี่ยแหละค่ะ ให้ได้ลุคที่เหมาะสำหรับ weekend match กับสีสันแล้วก็ลวดลายที่มันโมเดิร์นขึ้น ลอง match ลุคนี้เข้ากับรองเท้า sneakers นะคะ เพราะว่าเห็นว่ามันเป็นลุคที่ค่อนข้าง casual ลุคนี้กระเป๋าสีชมพูเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างลิงก์กับตัวเสื้อด้วยนะคะ แล้วก็มันให้ความรู้สึกที่ไหนๆเราจะสนุกแล้วเนี่ยเราลองนำชิ้นที่มันไม่ค่อยเข้ากันเนี่ยลองมา match เข้าด้วยกันดู มันก็จะได้ความรู้สึกที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ดูมีสีสันของหน้าร้อนด้วยค่ะ สี metallic เนี่ยนับว่าเป็นสีที่ค่อนข้างยากในการสวมใส่ กระโปรงตัวนี้เนี่ยเป็นสี metallic ก็จริง แต่ว่ามันอยู่ในฟอร์มที่ค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็โมเดิร์นเพื่อให้ได้ลุคที่เป็นลุคสำหรับสาวทำงาน เราก็ลอง match เข้ากับ blouse สีดำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราอาจจะหา detail ที่มันน่าสนใจเข้ามา ซึ่งก็อาจจะเป็น detail ของโบหรือว่า detail ของงานประดับหมุดพวกนี้นะคะ รองเท้าที่เราเลือกใช้เนี่ยมันดูเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการทำงาน เพราะว่าส้นไม่สูงมากนัก แต่ว่าเราก็เพิ่ม detail ของส้นที่ดูแฟชั่น แล้วก็ดูสนุกขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของกระเป๋ามุกลองใช้กระเป๋าที่ดูกลิ่นอาย มีกลิ่นอายของความวินเทจเข้ามา ก็คือเป็นกระเป๋าหนัง python ใบนี้นะคะ เราก็จะได้ลุคที่ค่อนข้างพิเศษ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมีกลิ่นอายของ 90s อยู่ มีกลิ่นอายของดนตรีร็อก หนึ่งในชิ้นที่เป็นสัญลักษณ์ของยุค 90 นั่นคือ slip dress ค่ะ อย่างเช่นชุด slip dress ตัวนี้นะคะ มี detail ของเลื่อมแล้วก็ลูกไม้ ลองเอา slip dress เนี่ยใส่คู่กับเสื้อเจอร์ซี่ตัวนี้ เพื่อให้มันดูแตกต่างขึ้นเนี่ย เราอาจจะเลือกเสื้อที่มันมี detail ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็น detail ของ pleat แล้วก็รูปทรงแน่นอนล่ะ ถ้าเราจะพูดถึงแฟชั่นยุค 90s เนี่ย choker คือหนึ่งใน piece สำคัญ แต่ว่าปุ๊กเลือกที่จะใช้เป็นคล้ายๆผ้าพันคอแทนที่เราจะใช้ choker เลยนะคะ เพื่อทำให้ลุคมันดูค่อนข้างเบาลงด้วย ไม่ดูไม่หนักจนเกินไปนะคะ เราอาจจะหาเครื่องประดับที่มันดูให้ความรู้สึก evening แล้วก็ให้ความรู้สึกของปาร์ตี้ด้วยนะคะ สามารถที่จะปรับใช้ลุคนี้ได้ตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืน แล้วนี่ก็คือ 3 ลุคที่ Vogue Spy Studio ต้องการนำเสนอเพื่อเป็นไอเดียให้กับสาวๆ ที่อยากลองแต่งตัวด้วยสไตล์จากยุค 90 ดูนะคะ และติดตามวิดีโอครั้งต่อไปของ Vogue Spy Studio ได้ที่ YouTube Channel ของ Vogue Thailand ค่ะ